กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้มันจะสรุปเรื่องราวของเสือกรุงทุ่งหมาเมิน กระท่อมของพี่เดี๋ยวนี้ไม่มีเจ้า แล้ว รักโบยบินโดสิ้นแววลักราจากแล้วไม่หมายจะลองทำไมลองไปเรื่อย อันนั้นมันกระท่อมสาวเมิน อันนี้มันเสือกรุงทุ่งหมาเมินคนละเจ้ากันกันเพื่อน มีผู้ชายคนหนึ่งนะเขาชื่อว่าเสือกรุงกันเพื่อนตัวของเสือกรุงเขาพักอาศัยอยู่ในซอยทุ่งหมาเมินที่ฉะเชิงเทรากันเพื่อน ปรากฏว่าในซอยแห่งนี้จะมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งชื่อว่าบักภูมิกันเพื่อนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นเด็กแว้นกันเพื่อน ชอบขี่รถป่วนไปป่วนมาบิดดังแงนแงนแงนลักษณะเป็นแบบนั้นไป วันดีคืนดีตัวของเสือกรงกันเพื่อนแกไม่พอใจก็เลยเดินไปที่บ้านของบักภูมิกันเพื่อน ไปบอกกับพ่อแม่ของบักภูมิบอกสั่งสอนลูกหน่อยอย่าขี่รถป่วนมันหนวกหูผม ผมขวัญอ่อนตกใจเสียงรถกันเพื่อน จังหวะนี้เองตัวของบักภูมิมาเจอเข้าพอดีกันเพื่อนก็เลยพาสมัครพวกพวกประมาณ หกเจ็ด คน มารุมกระทืบเสือกรุงกันเพื่อนเสียหมากันเลยทีเดียว ถูกเด็กวัยรุ่นซอยเดียวกันรุมกระทืบสงันกันเพื่อนอ่วมอรไทยสลบคาตีน ตัวของเสือกรุงได้แต่ร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดเอ้ยเอ้ยเอ้ยหลังจากนั้นภาพก็ตัดไปกันเพื่อนผ่านไปประมาณ สองสาม ชั่วโมงแกฟื้นขึ้นมา เดินตุ๊บปัดตุ๊บเป๋กลับมายังบ้านกันเพื่อนแผลนี้เองแกนึกในใจยังไงกูก็ต้องเอาคืนกันเพื่อน เช้าตื่นมากันเพื่อนตรงนี้เองแกมานั่งปั่นกระเจียวอยู่หน้าบ้านเห็นไม่ใช่นะแกมานั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน นั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้กันเพื่อนปรากฏว่าบักภูมิเจ้าเก่าเสาชิงช้ากันเพื่อน มันขี่รถมาเหมือนเก่าเหมือนเดิมพร้อมกับมอเตอร์ไซค์เสียงดังแงนแงนแงนตามสไตล์ของมันกันเพื่อน ตัวของเสือกรุงแกอดรนทนไม่ไหวกันเพื่อนชี้ชัดฉหน่อยแน่ แผลเมื่อคืนกูยังไม่ล้างแขนกันเพื่อน จังหวะนี้เองแกลุกพรวดพราดมาจับเก้าอี้ในมือ หลังจากนั้นแกก็วิ่งดักหน้าของบักภูมิกันเพื่อนหวดเก้าอี้ไปอย่างจังเสียงดังโครม จังหวะนี้เองตัวของบักภูมิกันเพื่อนมันไม่ล้มถ้าล้มผมว่าเสือกรุงแกเอาตาย มันเซตุปัดตุเป๋ถูกตีเข้าลำตัวอย่างจังกันเพื่อน ตัวของบักภูมิบิดมอเตอร์ไซค์หนีกันเพื่อนป่าราบกันเลยทีเดียวหางจุดตูด กลับไปยังบ้านไปบอกพ่อกับแม่ไปบอกพี่สาว บอกว่าถูกเสือกรุงตี หลังจากนั้นก็ไปแจ้งความจับเสือกรุงในข้อหาทำร้ายร่างกายกันเพื่อน เดี๋ยวคลิปนี้มันจะสรุปเรื่องราวของเสือกรุงทุ่งหมาเมินกันเพื่อนไปคอมเมนต์กับเด็กวัยรุ่นในซอยถูกตีจนสลบพอไปตีเขาดันถูกแจ้งจับลักษณะเป็นแบบนั้นไปเรื่องราวนี้จะมีที่มาที่ไปยังไง บทสรุปของเรื่องนี้เขาว่ากันยังไงในมุมของกฎหมายคลิปนี้มีคำตอบ เชิญสดับรับฟังเรื่องราวของเสือกรุงทุ่งหมาเมินกันเลยครับผม เหตุการณ์นี้นะเกิดขึ้นที่ซอยทุ่งหมาเมินกันเพื่อนตำบลคลองหลวงแพ่งอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรากันเพื่อน มีผู้ชายคนหนึ่งนะเขาชื่อเล่นว่ากรงกันเพื่อน ชื่อจริงๆก็คือนายอาทิตย์นวภูลเสงี่ยมกันเพื่อนอายุ สี่สิบสอง ปี ผมขอเรียกสั้นๆว่าเสือกรุงก็แล้วกันกันเพื่อน ตัวของเสือกรุงแกเป็นชาวบ้านลานตลาดธรรมดานี่แหละกันเพื่อนทำมาหากินแบบปกติในสมัยวัยรุ่นแกก็เคยเดินแรงมาก่อนข้างหลังของแกจะสักมังกรกันเพื่อนตรงนี้เป็นมังกรห้าเล็บ มีสักยันต์ตรงนี้เต็มแผ่นหลังกันเพื่อนตัวของเสือกรุงแกเคยเกเรมาก่อน แต่ตอนหลังมาแกเปลี่ยนแนวกันเพื่อนเป็นคนทำมาหากินมีครอบครัวมีลูกมีเมีย ถือว่าเป็นเบอร์ใหญ่อยู่ในซอยนี้กันเพื่อน ปรากฏว่าวันดีคืนดีกันเพื่อนย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สองสาม วันก่อน มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นเด็กวัยรุ่นในซอยชื่อเล่นว่าภูมิชื่อจริงก็ภูมิเงินเพื่อนนามสกุลมุ้ยเจริญอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ผมขอเรียกสั้นๆว่าบักภูมิก็แล้วกันเงินเพื่อน ตัวของบักภูมิมันเป็นแก๊งเด็กแว้นเงินเพื่อนชอบขี่รถปั่นป่วนในซอยกันเพื่อนบ้านของบักภูมิอยู่ห่างจากบ้านของเสือกรุงประมาณ สามร้อย เมตร เวลาบักภูมิขี่รถผ่านหน้าบ้านของเสือกรุงทีไรมันก็เบียดรถดังแงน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 ลักษณะเป็นแบบนั้นไปไปแยงสวดประสาทของเสือกรุงกันเพื่อนตัวของเสือกรุงแกเป็นคนขวัญอ่อน ตรงนี้เองแกจะขี้ตกใจง่ายกันเพื่อนได้ยินเสียงรถแกก็จะร้องเอ้ยไอ้เอ้ยไอ้ลักษณะเป็นแบบนั้นไป เวลานั่งกินข้าวบางทีช้อนก็หลุดมือกันเพื่อนตกใจง่ายขวัญอ่อน ตรงนี้เองเป็นสไตล์ของเสือกรุงแกก็เลยไม่พอใจกันเพื่อนชี้ช้าชะหน่อยแน่ไอเด็กเมื่อวันซืนขี่รถผ่านหน้าบ้านกูทีไรทำไมต้องเบิ้ลรถ หลังจากบอกภูมิกับสมาคมพวกขี่รถปั่นป่วนในซอยอยู่ชั่วนาตาปีจังหวะนี้เองตัวของเสือกรุงกันเพื่อน เขาก็เลยตัดสินใจกันเพื่อนเดินทางไปที่บ้านของบักภูมิ เพื่อไปหาบักภูมิเพื่อไปบอกกับพ่อแม่ของบักภูมิว่ารถมันเสียงดังกันเพื่อนรบกวนชาวบ้านเขา ตัวของเสือกรุงกันเพื่อนเขาไปคนเดียวตัวเปล่าเล่าเปลือยเดินจำอ้าวไปกันเพื่อนไปที่บ้านของบักภูมิ ปรากฏว่าในตอนแรกกันเพื่อนตัวของบักภูมิมันไม่อยู่บ้านกันเพื่อนอยู่แต่พ่อกับแม่ของบักภูมิ จังหวะนี้เองตัวของเสือกรงกันเพื่อนก็เลยสั่งสอนพ่อแม่ของบักภูมิไปชุดหนึ่งน่าจะรุ่นราวคราวเดียวกันกันเพื่อนบอกอีจิ๊บหายอีจังไรให้ไม่ใช่นะบอกว่ามึงมึงมึงตรงนี้บอกลูกมึงหน่อยว่าอย่าขี่รถเสียงดัง คนในซอยเขาตกใจคนในซอยเขารำคาญกันเพื่อนพ่อแม่ของบักภูมิดันให้ท้ายบักภูมิกันเพื่อน มีการโต้ตอบกับเสือกรงกันเพื่อนปรากฏว่าจังหวะที่กำลังโต้ตอบกันอยู่นี่เอง ตัวของบักภูมิมาพอดีกันเพื่อน แต่มันไม่ได้มาคนเดียวมาประมาณ หกเจ็ด คนกันเพื่อนเป็นแก๊งสมาชิกเด็กแว้น หลังจากตัวของบักภูมิเห็นเสือกรงกำลังด่าทอกันกับพ่อแม่ของบักภูมิตรงนี้มันอดรนทนไม่ไหวกันเพื่อน ตัดสินใจแจกจ่ายความเจ็บปวดให้กับเสือกรุงกันเพื่อนพาสมัครพวกพวกหกเจ็ดคนลุมกระทืบเสือกรุงกันเพื่อนอ่วมอรไทยกันเลยทีเดียว จังหวะนี้เองเสือกรุงแกก็ยืนบวกยืนแลกกันเพื่อนใช้วิชาที่ร่ำเรียนมาจากเขาเหลียงซาน ไม่ว่าจะเป็นหมัดตั๊กแตนหรือว่าบาทาไร้เงาตรงนี้เสือกรุงแกก็แจกจ่ายให้กับเพื่อนๆของบักภูมิกันเพื่อน แต่ตรงนี้เองมันไม่ได้วัดกันที่เชิงมวย มันวัดกันที่จำนวนตีนกันเพื่อน ไม่ว่าเสือกรุงจะทานทนสักแค่ไหนไม่ว่าเสือกรุงจะเก่งสักเพียงใดมันก็สู้ตีนเยอะไม่ได้กันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดแกก็พลาดท่าล้มลงไปกันเพื่อน หลังจากนั้นก็เกิดการรุมกินโตกันเพื่อน ตัวของเสือกรุงกินเต็มในแผลนี้กันเพื่อนทั้งหมัดทั้งเข่าทั้งเท้าทั้งศอกกันเพื่อน เรียกว่ารับเละกันเลยทีเดียวกันเพื่อน แกได้แต่ร้องด้วยความเจ็บปวดอ้ ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยตีน้าทำไมตีน้าทำไมลักษณะเป็นแบบนั้นไปยิ่งโดนตียิ่งร้องกันเพื่อนจังหวะนี้เองภาพมันตัดไปแกสลบคาตีนกันเพื่อนตัวของบักภูมิตรงนี้ลุมกระทืบตัวของเสือกรุงอ่วมอรไทยจนสลบคาตีนกันเลยทีเดียวหลังจากนั้นกลุ่มวัยรุ่นเด็กแว้นรวมถึงตัวของบักภูมิก็สลายหายไปกันเพื่อนผ่านไปประมาณสิบนาทียี่สิบนาทีจังหวะนี้เองตัวของเสือกรุงกันเพื่อนแกตั้งสติได้ฟื้นขึ้นมาอีกทีกันเพื่อนอยู่ในอาการงงๆดาววิงวิงเต็มหัวกันเลยทีเดียวแกก็เลยเดินตุปัดตุเป๋เซถลากลับมายังบ้านของแกกันเพื่อนหลังจากนั้นแกก็หอบใจโซโซไปที่วัดตะโกให้ไม่ใช่นะหลังจากนั้นแกก็หายาหม่องทาตัวเองกันเพื่อนรักษาตัวเองไปคนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของเสือโครงกันเพื่อนแกอยู่ในอาการเครียดแค้นกันเพื่อนแผลนี้เองเรียกว่าแผลเสียหมาเสียเหลี่ยมกันเลยทีเดียวกันเพื่อนถูกวัยรุ่นถูกเด็กในซอยเดียวกันลุมกระทืบแบบนี้มันเสียคนโตกันเพื่อนผ่านไปหนึ่งวันเต็มๆกันเพื่อนช่วงเช้าๆของวันที่ยี่สิบหกมกราคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกากันเพื่อนปรากฏว่าตัวของเสือโกงกันเพื่อนแกลุกขึ้นมานั่งปั่นกระเจียวอยู่หน้าบ้านไม่ใช่นะยอกยอกตรงนี้เองแกมานั่งเล่นอยู่หน้าบ้านกันเพื่อนไอ้ภูมิเจ้าเก่าเสาชิงช้ากันเพื่อนมันมาอีกแล้วกันเพื่อนเบรถมอเตอร์ไซค์คันเก่าคันเดิมที่ท่อยังดังอยู่เหมือนเดิมกันเพื่อนผ่านหน้าบ้านของเสือกรุงดังแงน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 มีเบิ้ลรอบตัดนิดหน่อยเหมือนท้าทายเหมือนเยาะเย้ยกันเพื่อนจังหวะนี้ตัวของบักภูมิกันเพื่อนมันออกไปซื้อของที่ร้านค้าหน้าปากซอยกันเพื่อนตัวของเสือกรุงแกอยู่หน้าบ้านแกมองเห็นพอดีแกก็เลยตั้งท่ารอง้างรอกันเพื่อนมีการถือเก้าอี้ไม้ที่แกนั่งอยู่นั่นแหละกันเพื่อนใหญ่อยู่พอสมควรกันเพื่อนไม้ทั้งดุ้นกันเลยทีเดียวทันทีที่ตัวของบักภูมิขี่รถผ่านมากันเพื่อนจังหวะกำลังจะขี่เข้าบ้านตัวของเสือกรุงแกอดรนทนไม่ไหวกันเพื่อนวิ่งตัดหน้ารถถูกรถเหยียบเท้าร้องเสียงหลงเอ้ยไม่ใช่นะยอกยอตรงนี้เองแกวิ่งตัดหน้ารถกันเพื่อนในมือของแกมีเก้าอี้หลังจากนั้นแกก็หวดไปแบบสุดแรงเสียงดังโครมตรงนี้เองตีไปที่ตัวของบักภูมิกันเพื่อนตัวของบักภูมิถูกตีอย่างจังกันเพื่อนเข้าบริเวณลำตัวเดชะบุญโชคยังช่วยกันเพื่อนมันไม่ล้มมันแข็งอยู่พอสมควรรถมันเซตุปัตตุเป๋เหมือนจะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่แต่มันหนีไปได้กันเพื่อนได้ยินแต่เสียงบักภูมิร้องไปตามทางเอ้ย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 ร้องลั่นซอยกันเลยทีเดียวกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของบักภูมิกันเพื่อนมันก็ไม่ได้กลับมาหาเรื่องตัวของเสือกรุงแต่ประการใดแต่ตัวของบักภูมิมันทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกันเพื่อนขี่รถไปฟ้องพ่อฟ้องแม่ฟ้องพี่สาวมันบอกว่าถูกเสือกรุงตีกันเพื่อนหลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปปรากฏว่าครอบครัวของบักภูมิกันเพื่อนตัดสินใจไปที่สภ.เมืองฉะเชิงเทรากันเพื่อนหลังจากนั้นก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับเสือกรุงในข้อหาทำร้ายร่างกายกันเพื่อนแทนที่จะจบกันแทนที่จะเคลียร์กันก่อนว่าจะเอายังไงกันดีต่างคนต่างถูกตีตรงนี้มันไม่ได้จบแบบนั้นปรากฏว่าบักภูมิมันหัวหมอมันออกลูกเหลี่ยมกันเพื่อนตรงนี้เองไปแจ้งความจับตัวของเสือกรุงในข้อหาทำร้ายร่างกายอัตราโทษคือสองปีกันเพื่อนจังหวะนี้เองบางคนมองในมุมของกฎหมายอาจจะเข้าข่ายพยายามฆ่าหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ สุดท้ายท้ายสุดนะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยเชิญตัวของเสือกรุงกันเพื่อนตรงนี้เองไปรับทราบข้อกล่าวหา ตัวของเสือกรุงเขาก็บ่ได้ยันได้กลัวกันเพื่อนตรงนี้เองเขาเป็นลูกผู้ชายรับจบรับเจ็บ เขาก็ไปรับทราบข้อกล่าวหากันเพื่อนข้อหานี้เองถ้ามองในมุมแบบผิวเผิน เป็นการทำร้ายร่างกายกันเล็กน้อยกันเพื่อนตัวของบักภูมิมันถูกตีด้วยเก้าอี้ก็จริง แต่มันไม่ได้เลือดตกยางออกกันเพื่อนมีรอยช้ำรอยเขียวตามตัวเท่านั้น ตรงนี้เองถ้าหากเสือกรุงรับจบรับเจ็บก็อาจจะถูกโทษปรับกันเพื่อนปรับ ห้าพัน ปรับหมื่นหนึ่งลักษณะเป็นแบบนั้นไป ส่วนโทษจำคุกตรงนี้ก็แค่รอลงอาญากันเพื่อนสุดท้ายที่สุดแม้ว่าเสือกรุงแกจะมีคดีแกก็ไม่อยากต่อความยาวสาวความยืดกันเพื่อนตรงนี้มันอยู่ในซอยเดียวกัน เหมือนว่าสองคนนี้จะได้ข้อตกลงกันแล้วกันเพื่อนระหว่างเสือกรุงกับบักภูมิกันเพื่อน ตอนนี้เองตกลงกันว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกันกันเพื่อนต่างคนต่างใช้ชีวิต หลังจากนี้ไปจะไม่มีการต่อยตีกันอีกต่อไปกันเพื่อนทางใครทางมัน ทางหมาหมาเดินทางเสือเสือเดินลักษณะเป็นแบบนั้นไปแผลนี้เองตัวของเสือกรุงแกยอมเสียเปรียบกันเพื่อนยอมรับจบรับเจ็บถูกดำเนินคดีกันเพื่อนตามสไตล์ของนักเลงกล้าทำก็ต้องกล้ารับกันเพื่อนนี่แหละครับคือชีวิตของเสือกรุงทุ่งหมาเมินกันเพื่อน ถูกตีจนสลบยังไม่พอพอไปตีเขากลับถูกแจ้งความจับสงันกันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของเสือกรุงทุ่งหมาเมินกันเพื่อนฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ฟังไว้สอนใจกันเพื่อนสมัยนี้นักเลงตัวจริงมันไม่มีตัวจริงกระทิงแดงเขาตายกันหมดแล้วไม่ใช่นะตรงนี้เองเสือกรุงแกพลาดในรอบแรกกันเพื่อนไปหาวัยรุ่นถึงถิ่นถึงบ้าน ปรากฏว่าถูกวัยรุ่นรุมกระทืบเอาจังหวะนี้เองถ้าหากวัยรุ่นพังตีนพังมือ ตัวของเสือกรุงแกอาจจะตายฟรีๆก็ได้กันเพื่อน ส่วนแผลที่สองที่เป็นข้อคิดนั่นก็คือการกระทำของเสือกรุงกันเพื่อน ไปไล่ตีแบบนี้ถ้าหากไอ้ภูมิล้มไป หัวนอกพื้นสลบตายไปลักษณะแบบนี้ ตัวของเสือกรุงก็อาจจะติดคุกฟรีกันเพื่อน ดังนั้นการกระทำแบบนี้มีแต่เสียกับเสียมันไม่มีอะไรคุ้มเลยจุดจบสายนักเลงไม่ตายก็ติดคุกกันเพื่อน เพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม